สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือรายการ 25 น.สันติสวัสดิมล
และต้นอ้อตันเจริญค่ะ รายการของเรานะคะ สามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
ครับ
ทางสยามสปอร์ตนิวส์ TrueVision เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็สามารถ search ใน Facebook ได้แล้วนะคะรายการ 25 น
ใช่ครับ
แค่ search คำว่า 25 น ก็เจอเลยค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับก็เป็นประจำครับ
ค่ะ
ตอนดึกดื่นเที่ยงคืนอย่างนี้รายการเราก็จะพาให้ท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งแปลกๆ
ใช่ค่ะ
แตกต่างชนิดที่กลางวัน
ไม่เจอแน่นอนไม่เจอ
ไม่เจอแต่ไปเจอกลางคืน
ไปเจอกลางคืนค่ะคุณอาค่ะ
ครับ
กลางคืนดึกดึกดึกดื่นแบบนี้นะคะ เราจะจัดหนักจัดเต็มเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
คุณทำอย่างนี้ทำเหมือนกับเต็มมืออย่างเงี้ย
จัดก็จัดแบบว่าจัดให้เต็มเต็มอะค่ะท่านผู้ชม
เต็มเต็มมือเลยเหรอฮะโอ้โห
<laughs> เต็มเลยเต็มไม้เต็มมือเลยทีเดียว
เต็มมือสองมือเลยนะครับ
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอย่างวันนี้เหมือนกันคืนนี้เหมือนกันนะครับเราก็จะเอาเรื่องที่ท่านผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงมาเล่ามาสู่กันฟัง
นั่นน่ะสิ
คือรายการ 25 น.ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่ไม่เหมือนกับใคร
ค่ะ ไม่เหมือนแน่นอนค่ะ
และไม่อยากจะให้ใครมาเหมือนด้วยเดี๋ยวจะมาแย่งเรา
อย่าเหมือนเลย <laughs> ได้ค่ะ
เพราะว่าเราต้องไปเสาะแสวงหาเรื่องราวแปลกๆแตกต่างกันที่เกิดขึ้นในตอนกลางค่ำกลางคืน
ค่ะ ค่ะคุณอา
คือชีวิตกลางคืนเป็นชีวิตที่น่าสนใจแต่บางทีคนทั่วไปจะมองข้าม
มองไม่เห็นด้วย
มองไม่เห็นแต่เราเห็น
แต่เห็นค่ะ
และเรารู้เราเข้าใจเราจึงมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ค่ะ
อย่างขณะนี้ ท่านผู้ชมที่ชอบกินหูฉลามชอบกินไหมหูฉลาม
หูฉลามชอบสิคะเป็นเป็นอะไรที่มัน
ของที่มันแพง
มันแพงด้วยมันหากินแบบว่าถ้าอร่อยอร่อยก็หายากอยู่นะคะคุณอาบางทีไปเจอหูฉลามปลอมอย่างนี้
เหรอเป็นยังไงผมไม่เคยกินหูฉลามปลอมทำด้วยอะไร
เออก็มีใช่ไหม ก็ ก็บางที บางทีเขาบอกว่าหูฉลามที่นี่ดีนะราคาแบบโอเคไม่แพงไงคะเรายังเรายังหางานหาเงินได้ไม่เยอะหนูก็ไปกินหูฉลามแบบถูกๆราคาแบบว่าไม่แพง <laughs> คุณอา
อืม อืม เออ นี่พูดอย่างนี้จะหาสปอนเซอร์ใช่ไหมเดี๋ยวจะหาสปอนเซอร์ไปเลี้ยงให้เลี้ยงหูฉลาม
จริงๆ เพราะว่าเวลาที่แบบว่ากินแพงๆโอเคแพงจริงของจริงแต่เวลาไปกินถูกๆอะค่ะตามร้านอะบางทีไปเจอร้านที่แบบเขาบอกว่าอร่อย
อืม
ดีพอไปกินแล้วมันเหมือนมันไม่ใช่หูฉลามจริงอะคุณอาเลยหายาก
ใช่ คืออย่างนี้ครับนั่นก็ใช่ที่คุณอ้อบอกก็ใช่ครับแต่
ค่ะ
จะบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่าตอนนี้ใครกินหูฉลามเนี่ย
ค่ะ
เขาห้ามกินแล้ว
เพราะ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 อะไรคะเพราะ
เพราะว่ามันอร่อย จะกินซะเอง
<laughs> อ๋อ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ขณะนี้มีกลุ่มพวกที่เขาเรียกตัวเองว่าไซเตสหมายถึงพวกฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีหน้าที่คุ้มครอง
อ๋อ
เรื่องอาหารการกินการที่ไปกินอาหารจากสัตว์ที่จะเสียสูญพันธุ์หรือพืชจะสูญพันธุ์ต่างๆเนี่ย
ศูนย์พัน เขาเลยห้าม
เขาจะ เรียกร้องไม่ให้กินหูฉลามกันเพราะเขากลัวว่าหูฉลามมันจะสูญพันธุ์
อืม ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ออกคำสั่ง ออกเป็นคำสั่งถึงโรงแรมต่างๆทั่วโลกเลยนะ ห้ามมีเมนูหูฉลาม
อ้าว
ใช่
แล้วแล้วเราจะทำยังไงกันนะต่อไปนี้เราจะไปกินที่ไหนอะคะ
ก็ไม่มีหูฉลามกินในตาม ในตามเอ่อตามโรงแรมใหญ่ๆ
ค่ะ
รวมทั้งภัตตาคารใหญ่ๆด้วยเพราะเขากลัวไซเตสมากเพราะไซเตสก็เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลมาก
ค่ะ ใช
สามารถจะเอ่อคือเขาเป็นอยู่หน่วยแบบ
่
องค์กรอิสระคุ้มครองมันอาจจะขึ้นกับยูเนสโกหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ
คุ้มครองเป็นองค์ค่ะคุ้มครอง โอ้โหถ้าระดับนั้นนี่เราต่อไปนี้เราจะกินหูฉลามยากแล้วท่านผู้ชมแล้วเราจะทำยังไงดีคะคุณอาคะ
ครับ ก็จะทำยังไงในเมื่อเราเป็นรายการ 25 น.เราจะต้องกินหูฉลามได้ โดยไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะถูกห้ามโดยฝรั่งไซเตส
อืม ใช่
เพราะอย่างไรเรายังชอบกินหูฉลามอยู่
ค่ะ ก็ชอบอ่ะแล้วเราก็อยากหากินของที่อร่อยดีราคาไม่แพงได้ไหมคะคุณอาคะ
นั่นแหละถูกต้องเลยนั่นคือวัตถุประสงค์ที่ 25 น.จะนำเสนอในวันนี้เพราะว่าถ้าหูฉลามตามโรงแรม
ค่ะ
สี่ดาวห้าดาวภัตตาคารใหญ่ๆเนี่ย ถ้วยหนึ่งอะเป็นหมื่น
ถูกต้องแพงมากหนูซื้อไม่ไหวอ่ะ
เป็นหมื่นถูกที่สุดตามโรงแรมหรือภัตตาคารเนี่ยนะ
ก็เป็นพันอ่ะ
ห้าพัน
ค่ะ
ครึ่งหมื่นแล้วแต่ถ้าแพงที่สุดเป็นหมื่น
โหก็เป็นพันอ่ะ ค่ะ
หลายหมื่น
แพงมาก
อย่างเช่นเขาบอกว่าหูฉลามเคยได้ยินมาเขาว่าพระกระโดดกำแพงอ่ะ
พระกระโดดกำแพง
เคยได้ยินมา
อุ้ยไม่เคยค่ะ
โอ้เขาบอกอย่างนี้มีเขาบอกว่ามีตำนานเล่ากันว่า
คืออะไรคะคุณอา
คนเขาไปทำหูฉลามอยู่ข้างวัด นะแล้วกลิ่นหูฉลามมันลอยเข้าไปในวัดพระท่านกำลัง
พระอะไรกระโดดกำแพงมา
ท่านท่านกำลังสวดมนต์เลยอมิตรพุทธอมิตรพุทธ
<laughs> แบบว่าใจเย็นๆนะอืม
แต่พอกินหูฉลามลอยเข้ามาพุทโธธัมโมสังโฆไม่ไหวหลวงพี่หลวงพ่อ
ขอโดดเลย
โดดเพลงออกมาจากกุฏิข้างกำแพงวัด
อืม หอม
ขออาตมากินด้วยคน
แล้วอย่างนี้ก็ก็ผิดศีลนะแต่ผิดศีลแต่เป็นความหอมอ่ะคุณอา
อ๋อ ผิดพระเขาไม่ผิดศีลพระไม่ได้ ศีลห้าไม่มีไม่ได้ฆ่า
ไม่ ไม่ไม่แต่แบบว่ากินตอนแบบว่า เวลากลางคืนอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
มาไอตอนนั้นที่เกิดขึ้นตามเรื่องตำนานของจีนนะมันเกิดกลางวัน
อ๋อโอเคถ้ากลางวันโอเคถ้ากินกลางคืนนี่พระฉัน
ฉันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ตอนเย็นก็อาบัติสิเขาฉันฉันเช้าเย็นด้วย
ใช่ก็จริงค่ะหนูหนูนึกว่าเขาแบบว่าตอนกลางคืนอันนี้กลางวัน
อ่านั่นเป็นเรื่องที่เล่ากันนะครับ
ค่ะ
พระกระโดดกำแพงเนี่ย หม้อหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่น
หม้อใหญ่เลย
โอ๊ยหม้อหม้อใหญ่ไหม
หม้อใหญ่หนูก็ใหญ่เอ้ยอะไรใหญ่
ใหญ่เหรอ เออดู
<laughs> หมายถึงว่าหม้อใหญ่อะไรใหญ่ทั้งหมด
หม้อหม้อหูฉลามโอ้ยคุณพูดอะไรเสียวๆในยามตอนเที่ยงคืน
หนูหมายถึงว่าเวลาที่ไปกินหนูชอบกินหม้อใหญ่ๆอื
อ๋อแต่ก่อนนั้นไม่จำได้วันนั้นหนูไปกิน
ม
ปลาหมึกหนูก็ชอบกินปลาหมึกยาวๆ
คุณอา ยาวๆนะมันก็มันก็ดีนะคะมันสุดที่นึง
แล้วคุณกินหูฉลามหม้อคุณยังกินหม้อใหญ่อีก
ใหญ่
คุณนี้ครบเครื่องเลยนะครับเอาละครับวันนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแม้ว่าท่านผู้ชมไม่สามารถจะไปกินหูฉลามตามภัตตาคารหรือโรงแรมใหญ่ๆแต่เรายังมีหูฉลามที่กินได้
ๆค่ะ ค่ะ
โดยไม่สนใจไซเตส
ไม่ต้องสนใจแล้ว
ผมจะให้คุณต้นอ้อไปกินหูฉลาม
แต่ขอราคาเบาๆนะคุณอาหนูกลัวแบบว่าราคาแพงหนูไม่ไหว
คุณไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าราคาอย่างนี้ใครก็กินได้
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่า
โอเค
แพงที่สุดห้าร้อยบาท
อุ้ยงั้นไปเลยค่ะคุณอา
และ ทั่วๆไปสามร้อยบาท
ถูกมากค่ะคุณอา
ใช่ฉะนั้นถูกด้วยอร่อยด้วยเดี๋ยวนะครับสักครู่เดียวครับ
โอเคค่ะ